สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมกับวันที่ ยี่สิบ กินอย่างไรให้สุขภาพดี ก็คือรับประทานอาหารทุกอย่างนะคะ เพียงแต่ว่าลดหวานมันเค็ม จำกัดปริมาณแคลอรี่นิดหน่อยนะคะ เพื่อหวังว่าจะเป็นการลดน้ำหนักแบบค่อยเป็นค่อยไป จะได้ผลหรือไม่วันที่ สามสิบ เรามาดูผลกันนะคะ สำหรับวันนี้เราไปดูอาหารมื้อเช้ากันค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ส่วนสำหรับมื้อเที่ยงนั้นนะทานยังไม่ทันจะเสร็จค่ะ ต้องรีบไปโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าคุณยายเนี่ยไม่สบายกระทันหันนะคะ ดังนั้นมื้อเย็นก็ยังอยู่ที่ศูนย์อาหารของโรงพยาบาลค่ะ เป็นเมนูอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ อาหารเช้าวันนี้ของป้านะคะ เป็นแซนด์วิชนะคะ ไข่กับแฮมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันค่ะ ใช้น้ำสลัดนะคะ ทาไป ทั้งสองแผ่นเลย เสร็จแล้วก็วางด้วยแฮม แล้วก็ไข่ดาวน้ำ อย่างนี้นะคะ อีกแผ่นหนึ่งมาประกบค่ะ แล้วก็นำเข้าอบค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ สำหรับเมนูอาหารเช้าของป้าก็มีแค่นี้นะคะ เป็นแซนด์วิชแฮมไข่ดาวน้ำนะคะ ผักสลัดนิดหน่อยแล้วก็กาแฟค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกับอาหารมื้อกลางวันกันค่ะ สำหรับมื้อกลางวันวันนี้นะคะ ก็ทานง่ายๆนะคะ เป็นบะหมี่แห้งนะคะ โดยที่ไม่ใส่กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ไม่ใส่พริกน้ำส้ม ไม่ใส่น้ำตาลของเขานะคะ แล้วก็เพิ่มผักค่ะ พริกตรงนี้นะคะ ป้าตักมาแต่พริกนะคะ ให้ดูสวยงาม แต่ว่าป้าใช้เป็นมะนาวของเราแทนนะคะ ส่วนน้ำตาลนะคะ ป้าก็จะใช้เป็นน้ำตาลผสมหญ้าหวานค่ะ นะคะ สักนิดหน่อยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามช้อนชานะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เองค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็รับทานง่ายๆนะคะ เพราะว่า วันนี้ไม่มีเวลาทำนะคะ คุณยายไม่ค่อยสบาย นี่ค่ะ เดี๋ยวขอตัวทานก่อนนะคะ สำหรับปริมาณแคลอรี่นะคะ ป้าจะประมาณไว้คร่าวๆที่ส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเราพบกันในมื้อของว่างและก็มื้ออาหารมื้อเย็นค่ะ ทานอาหารกลางวันยังไม่ทันจะเสร็จนะคะ มีความจำเป็นจะต้องออกมาธุระด่วนเลยค่ะ ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วก็ยังไม่เสร็จค่ะ ก็เลยต้องอาศัยศูนย์อาหารของที่นี่แหละค่ะ มื้อเย็นก็เป็นนี่ค่ะ เกาเหลาลูกชิ้นปลาค่ะ ขอตัวทานก่อนนะคะ ของหวานตบท้ายนะคะด้วยเต้าฮวยน้ำขิงค่ะ แต่ว่าปลอดน้ำตาลนะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะ <laughs> ตัวปาท่องโก๋นี่แหละ จะทานน้อยนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับมื้อเย็นของป้าก็มีแค่สองเมนูนี้นะคะ เพราะว่าอยู่นอกบ้านค่ะ เลยไม่ได้ทำเอง ค่ะ ขอตัวทานก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ทั้งสามมื้อเลย ซึ่งเป็นการยากนิดนึงในการที่จะคำนวณพลังงานนะคะ แต่ป้าก็พยายามคำนวณให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ส่วนอาการของคุณยายก็เพียงแค่ติดเชื้อใน ทางเดินอาหารนะคะ ก็ให้ยาฆ่าเชื้อแอดมิทที่โรงพยาบาล ก็ปลอดภัยดีนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นห่วงนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ